Yeah. Ice, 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 ice.
AB, spin that bitch.
Yeah. Mikey, okay, let's go on. พวกกู South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงพวกกู South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดดิ
มึงเข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้
เข้ามาวัดดิมึงเข้ามาวัดดิเข้ามาวัดดิกูเข้ามาวัดดิกูเชิญมึงเข้ามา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 วัดดิกู
ลุยในทุกรูปแบบทุกสถานการณ์เพราะกูคือวาฬเพชฌฆาตพร้อมฆ่าเพราะกูพร้อมล่าเหยื่อที่กำลังโดนล่า เดินละคนละทางคนละแบบเหมือนว่าเส้นขนาน แบบว่าเนิ่นนานเราที่
Let's get it
แต่งโฟลว์แบบว่าฟรีสไตล์จำชื่อกูไว้1Rayleigh
Let's get it
จนมาตาย South KKC นี่แหละแก๊งกูอยากให้มึงได้รู้จักนี่แหละจะเป็นตำนานเยี่ย
พวกกู South KKC from Eastside ซับพวก
อ้อ
wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงพวกกู South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดเด้
มึงเข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้
เข้ามาวัดดิมึงเข้ามาวัดดิเข้ามาวัดดิกูเข้ามาวัดดิกูเชิญมึงเข้ามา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 วัดดิกู
Come on come on let's get it ไม่ชอบคนเก่งแต่ปากงั้นมึงก็มาเด้ไม่เอานะเด็กน้อยเอาไม่งอแงดิเดี๋ยวพ่อแม่มึงก็รู้ว่าพวกกูทำแล้วมึงก็อายนะไอสัตว์พวกกูยังไม่สนพวกกูจะทำเพลงนักเลงแบบพวกมึงพวกกูไม่ชอบว่ะแถวบ้านพวกกูเรียกว่าไอสันดานไอเด็กเด่นถ้ายังทำตัวแบบนี้ก็ไม่เจริญหรอกนะไอเด็กเว้น
พวกกู South KKC from Eastside ซับพวก
เย่
wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงพวกกู South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้
มึงเข้ามาวัดดิ เข้ามาวัดดิมึงเข้ามาวัดดิเข้ามาวัดดิกูเข้ามาวัดดิกูเชิญมึงเข้ามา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 มึง I don't know what's wrong but they hate on me แต่กูมากับแก๊ง South Double KC มากันแค่3 feeling like away G แล้วมึงจะไม่แปลกใจถ้าสักวันหนึ่งมึงเห็นกูขึ้นไปแรปอยู่บนเวทีเมียใครมึงก็จะเซ็กซี่ yeah อยากจะลองลองเข้าไป test กี้แม่งก็คงจะดีแต่พวกจะไม่มีที่ชอบแบบ one night stand หรือ FWB South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงพวกกู South KKC from Eastside ซับพวก wanna be ฉันพวกมึงชิดซ้ายพวกกูเอาจริงถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาวัดดิ
เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้เข้ามาวัดเด้
มึงเข้ามาวัดดิ เข้ามาวัดดิมึงเข้ามาวัดดิเข้ามาวัดดิกูเข้ามาวัดดิกูเชิญมึงเข้ามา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 วัดดิกู